สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าแซ่บอีสานไนท์แซ่บข้ามวันนัวข้ามคืน กลับมาพบกับการพยากรณ์ สิบสอง ราศีระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกครั้งในคลิปนี้เรามาเริ่มด้วยราศีเมษ การงานหากคุณกำลังทำงานใดอยู่ งานนั้นจะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอน การเงินรายได้ไหลมาเทมา หากทำการค้าจะยิ่งปัง แต่ควรสำรองเงินไว้สักก้อนเพื่อรายจ่ายฉุกเฉินและถ้าลงทุนก็ควรใจเย็นๆ ยังไม่ควรลงทุนทีเดียวตูม ควรค่อยๆลงไปทีละหน่อยเพื่อความปลอดภัย ความรัก คนมีคู่ เรื่องบางเรื่อง แม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ แต่ก็อาจทำให้คุณและคนรักงอนกันได้ คนโสดยังโสด เพราะคิดแต่เรื่องงานเป็นหลัก เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชา อีงั่งติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านโชคลาภ ความรัก เสน่ห์ค้าขายดีนักแล ราศีพฤษภ การงาน ดวงมาฟ้าเปิด จังหวะดวงดีอะไรก็ดีไปหมด ส่งผลทำให้สิ่งที่คุณพากเพียรทำมานานจะสำเร็จในไม่ช้า การเงิน รายได้ดีแต่รายจ่ายถือว่าดูเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ขอให้ชาวราศีพฤษภไม่ต้องกังวล เพราะถ้าเตรียมการดีๆ คุณไม่มีทางเดือดร้อนอย่างแน่นอนความรัก คนมีคู่คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง อยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน แม้ว่าตัวจะห่างไกลกันบ้าง แต่หัวใจไม่เคยห่างกันเลย คนโสดจะมีคนมารักมาชอบในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชาลูกอมปิยะเมตตามหากัน ติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านเจรจาต่อรองดีนักแลราศีเมถุน การงานที่ผ่านมาอาจจะสมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้าง แต่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี ดวงดีเลยส่งผลทำให้อัตราความก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มมากขึ้น การเงินรายได้ยังดีไม่มีปัญหา ทั้งงานประจำทั้งงานเสริมทั้งการค้าขายจะให้ผลตอบแทนคุณอย่างดีเยี่ยมความรักคนมีคู่ต่างคนต่างคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ยังเหมือนเดิมแถมคนที่คบกันมานานก็มีแววว่าจะได้ขยับขยายสถานะคนโสดมีโอกาสได้พบรักจากการทำงานเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชาขุนแผนกอดนางหลังอีงั่งพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านสยบฝ่ายตรงข้ามดีนักแลราศีกรกฎการงานมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยกับงานเพราะจะมีปัญหาวุ่นวายหลายอย่างเข้ามาให้แก้ไขรวมถึงเรื่องลูกน้องบริวารที่ทำให้ปวดหัวในบางครั้งการเงินดวงการเงินดีแต่ดวงโชคลาภดีกว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสสมหวังเรื่องเงินมากหากหวังไว้จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนา ความรักคนมีคู่บางทีก็มีเบื่อเบื่อกันบ้างแต่ความรักนั้นมีมากกว่าความเบื่อหน่ายแน่นอนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักซึ่งเขาเหล่านั้นจะเป็นคนที่ดูโตกว่าอายุเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้เคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชาตะกรุดงูหนังเสือแดงเสน่ห์นางควรพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านสยบคนที่คิดร้ายกับเราในช่วงที่เราไว้เนื้อเชื่อใจแถมยอมทำตามที่เราบอกในทุกเรื่องดีนักแลราศีสิงห์การงานแต้มบุญทำงานแล้วจ้าหากหวังเรื่องงานจะได้สมหวังตามนั้นแถมในระยะยาวยังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือขยับขยายไปในทิศทางที่ดีอีกด้วยการเงินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคุณจะหาเงินได้มากมายแต่ควรวางแผนดีๆเพราะดวงมีเกณฑ์เจอรายจ่ายที่ไม่พึงประสงค์หรือการหมดเงินไปเพื่อการอุปถัมภ์คนใกล้ตัว ความรักคนมีคู่บางทีก็เบื่อเบื่อกันบ้างแต่ต่างคนต่างมองกันว่าเป็นเพื่อนไปแล้วคนโสดมีแต่คนคุยๆส่วนคนที่คบหากันจริงจังนั้นยังไม่ปรากฏเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชาพญากบกินเดือนพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านช่วยพยุงเงินในกระเป๋าให้คงอยู่แก้ปัญหาทางการเงินด้วยจะมีเงินใหม่เข้ามาแบบน่าตกใจดีนักแลราศีกันการงานมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆทั้งใกล้ทั้งไกลแต่ถือว่าดีเพราะงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้จะสำเร็จสมดังใจหมายการเงินโชคเข้าข้างคุณแล้วดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเงินทองผลประโยชน์โชคลาภกำลังเข้ามาแบบจัดเต็ม non stop กันเลยทีเดียวความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์รักดีขึ้นพูดคุยเข้าใจกันมากขึ้นแม้ว่าคุณและคนรักจะแตกต่างกันแต่ก็เป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบผ่านๆเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชาหน้าเสือสมิงพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านคุ้มภัยจากการเดินทางปกป้องป้องกันอันตรายจากคนภูตผีเคราะห์กรรมดีนักแล ราศีตุลการงานมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานใหม่ในไม่ช้า เพราะผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชามองเห็นความสามารถในตัวคุณ แม้ว่างานนี้จะเหนื่อยแต่ก็ปัง การเงินมีโอกาสได้รายได้เพิ่มขึ้น หากคุณทำอาชีพเสริมหรือลงทุนอะไรไว้ในอดีต ก็จะได้ผลตอบแทนที่งดงามตระการตา ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือ ช่วยแก้ปัญหาในชีวิต แม้ว่าจะคิดต่างกันบ้าง แต่ก็ยังถือว่าเป็นคู่ที่ไปกันได้อยู่ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่คุณรู้จักมานาน เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชาตะกรุดรวยทรัพย์ พกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้าน เร่งการเงินให้ได้เร็วขึ้น ในสิ่งที่ลงทุนเอาไว้ อย่าช้านะ เพราะเงินรอคุณอยู่ดีนักแล ราศีพิจิก การงาน นาทีนี้ใครก็สู้ชาวราศีพิจิกไม่ได้ เพราะดวงการงานของชาวราศีพิจิกดีจัดหนัก ทำอะไรก็สำเร็จ สมหวังทุกประการ อาจารย์เกงขอแนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างเพื่อเสริมดวง การเงินหันไปทางไหนก็มองเห็นลู่ทาง ทำเงินเต็มไปหมด เงินทองโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่บรรยะบรรยังในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่กำลังมีเรื่องดีเรื่องมงคลเกิดขึ้นกับคุณทั้งสอง คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ตรงใจ นิสัยดีแถมศีลเสมอกันในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้ ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชาหนูดูดนมแมว พกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้าน รับโชค หาลาภ หวย หุ้น ทองคำ วิ่งเข้ามาแล้วไม่ออกไปไหน คำว่ารวยจะหนีไปไหน ดีนักแล ราศีธนู การงานช่วงนี้จะเหนื่อยเป็นพิเศษ เพราะจะหวังพึ่งใครไม่ได้เลย แม้ว่าจะต้องพยายามอย่างหนัก แต่ขอให้อดทน เพราะผลแห่งความพยายามนั้นหอมหวาน การเงิน ฐานะทางการเงินมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจต่อไป เพราะความรวยจะมาทักทายคุณในอีกไม่ช้า ความรักคนมีคู่แม้ว่าจะมีปัญหาให้ต้องช่วยกันแก้ไข แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้ด้วยดี คนโสดมีโอกาสได้พบรักจากการติดต่อธุระหรือการทำงานบางอย่าง เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ ควรบูชาตะกรุดกาสะท้อน พกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้าน กับร้ายให้กลายเป็นดี งานจะง่ายเหมือนปอกกล้วยดีนักแล ราศีมังกร การงาน ดวงการงานกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็สมใจดังปรารถนา การเงินบอกเลยว่าดีไม่แพ้การงาน ดวงการเงินของคุณดีมาก ฐานะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณรักษามาตรฐานนี้ไว้ เพราะจะทำให้คุณร่ำรวยในอีกไม่ช้า ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์รักดีต่อให้ใครมาแยกคุณออกจากกันก็ทำไม่ได้เพราะคุณทั้งสองรักกันมากคนโสดคนที่อยู่ใกล้ตัวคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชา ขุนแผนพายนางเคียงพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านเงินงานความรักจะทวีมากขึ้นเป็นเท่าตัวส่งเสริมในทุกด้านให้ดีมากขึ้นสม่ำเสมอดีนักแล ราศีกุมการงานในช่วงนี้ดวงการงานยังจัดอยู่ในเกณฑ์ดีส่วนหนึ่งเป็นเพราะแรงพยายามความสามารถที่คุณมีผนวกกับช่วงจังหวะดวงดีเลยทำให้อะไรอะไรก็ดีไปหมดหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปทุกอย่างการเงินมีโอกาสสมหวังในเรื่องการเงินมากแถมมีโอกาสได้ลาภจากบางสิ่งบางอย่างแบบไม่คาดฝันอีกด้วยความรักคนมีคู่ยังรักและดูแลกันดีแม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรักแต่ก็รักกันล้นใจทีเดียวคนโสดดวงความรักยังเงียบๆอยู่เพราะวันๆทำแต่งานเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชาตะกรุดไม้นางพญางิ้วดำพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านรับโชครับลาภเกิดเมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้สารพัดดีนักแล ราศีมีนการงานก้าวหน้าสมหวังในเรื่องการงานอย่างมากไม่ว่าจะทำงานแนวไหนก็ดีแถมมีผู้ใหญ่คอยหนุนยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นการเงินรายจ่ายเยอะจริงแต่รายได้ก็เข้ามารัวๆหากคุณวางแผนจะลงทุนควรลงทุนแบบระยะยาวเพราะจะให้ผลกำไรตอบแทนที่ดีกว่าความรักคนมีคู่ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ความรู้สึกที่มีให้กันก็ไม่เคยเสื่อมคลายคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเป็นคนดีแถมรักครอบครัวอีกเคล็ดลับเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ควรบูชาตะกรุดพนันนำโชคพกติดตัวไว้ช่วยเหลือด้านเรื่องเสี่ยงดวงปราบเซียนนำโชคลาภแสวงหาโชคลาภได้ทุกชนิดบังเกิดเป็นอัศจรรย์ดีนักแล เอาละครับแล้วสัปดาห์หน้า เรามาฟังกันต่อในการพยากรณ์ของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ขอความมีมงคลความโชคดีอยู่ดีมีสุขจงเป็นของท่านทุกคนแล้วพบกันครับ